วันพฤหัสบดีที่ เก้า สิงหาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก เวลา สิบหกนาฬิกาสามสิบนาที ณ ศาลาการประเรียน วัดสะชัย บ้านนาคู ตำบลหนองกุง อำเภอน้ำพอง จังหวัดขอนแก่น คณะสงฆ์อำเภอน้ำพอง จัดโครงการอบรมพระนวกะ ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก รุ่นที่ สี่สิบสาม โดยมีพระเทพวิสุทธิคุณ เจ้าอาวาสวัดหนองกุง เจ้าคณะจังหวัดขอนแก่น ประธานเปิดการอบรมโครงการ และกล่าวให้โอวาทพร้อมด้วยพระครูสิทธิสารโสพล เจ้าอาวาสวัดสะชัย เจ้าคณะอำเภอน้ำพอง พระมงคลปริยติธาดา เจ้าอาวาสวัดชัยศรี รองเจ้าคณะอำเภอน้ำพอง และพระสังฆาธิการในเขตอำเภอน้ำพอง ร่วมพิธีเปิดครั้งนี้ ทั้งนี้โครงการอบรมพระนวกะ จัดขึ้นระหว่างวันที่ สิบ ถึง สิบหก สิงหาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก มีพระนวกะเข้าร่วมอบรมจำนวน สี่สิบห้า รูป พระนวกะคือพระที่นับว่ายังเป็นผู้ใหม่ ยังไม่ครบห้าพรรษา จึงยังต้องอยู่ในความปกครองดูแลของพระอุปัชฌาย์ ซึ่งพระวินัยเรียกว่ายังต้องถือนิสัยอยู่ โดยมีระเบียบว่าจะต้องศึกษาเล่าเรียน พระธรรมวินัยเพื่อรักษาตนทุกรูป สำหรับพระนวกะผู้อยู่จำพรรษาแรก เจ้าอาวาสและเจ้าคณะผู้ปกครอง จะจัดการเรียนการสอนให้เป็นพิเศษโดยเฉพาะ และก่อนออกพรรษาจัดให้มีการสอบด้วย เรียกว่าสอบชั้นนวกภูมิ หรือสอบนวกภูมิ เพื่อให้พระนวกะเกิดความสมัครสมานสามัคคีกัน ได้เรียนรู้หลักธรรมพระวินัยที่สำคัญ ทางภาควิชาการและภาคปฏิบัติ เข้าใจศาสนพิธีในฝ่ายสงฆ์ เมื่อเป็นพระก็ต้องปฏิบัติให้ถูกต้อง รู้จักพระสังฆาธิการผู้ปกครอง แบ่งเบาภาระพระสังฆาธิการระดับเจ้าอาวาส และเพื่อให้ทายกทายิกาเห็นความสำคัญของพระสงฆ์ด้านการอบรมสั่งสอนกุลบุตรของตน
ขอโอกาส จากคณะสงฆ์หมู่ใหญ่ ในที่ประชุมนี้มี เจ้าคณะอำเภอน้ำพอง พระครูสิทธิสารโสพล เป็นประธาน รอง เจ้าคณะอำเภอน้ำพองทั้งสองรูป เจ้าคณะตำบลเจ้าวาด พระภิกษุหนุ่มสามเณรน้อยทั้งหลาย ซึ่งในวันนี้ พวกเราได้มีโอกาส ได้มาร่วม ประชุมสัมมนา ฝึกฝนอบรม เรียกว่าโครงการฝึกฝนอบรม พระนวกะ นวกะแปลว่าผู้ใหม่ ผู้บวชใหม่
และวันพุธที่ สิบหก สิงหาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก เวลา สิบสี่นาฬิกา ณ ศาลาการประเรียน วัดสะชัย บ้านนาคู ตำบลหนองกุง อำเภอน้ำพอง จังหวัดขอนแก่น คณะสงฆ์อำเภอน้ำพองทำพิธีปิดโครงการอบรมพระนวกะ ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก รุ่นที่ สี่สิบสาม ของคณะสงฆ์อำเภอน้ำพอง สืบเนื่องจากวันพฤหัสบดีที่ สิบ สิงหาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหกคณะสงฆ์อำเภอน้ำพองได้ทำโครงการเปิดอบรมพระนวกะประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก รุ่นที่ สี่สิบสาม ระหว่างวันที่ สิบ ถึง สิบหก สิงหาคม รวมระยะเวลา เจ็ด วัน และมีพิธีปิดโครงการอบรมพระนวกะในวันที่ สิบหก สิงหาคม โดยพระเทพวิสุทธิคุณ เจ้าอาวาสวัดหนองกุง เจ้าคณะจังหวัดขอนแก่น เป็นประธานปิดโครงการอบรมพระนวกะประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหกและมอบเกียรติบัตรแด่พระนวกะที่เข้าร่วมโครงการอบรมพระนวกะประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก รุ่นที่ สี่สิบสาม และกล่าวให้โอวาทพระที่เข้าร่วมโครงการ พร้อมกล่าวปิดงานเป็นอันเสร็จพิธี
ของเรานี้ เจ็ดวันหกคืน ซึ่งวันนี้ถือว่าเป็นวันที่สิ้นสุด โครงการในการฝึกฝนอบรม พระนวกะภูมิ ดังที่กล่าวแล้วในเบื้องต้นวันแรก นวกะผู้ใหม่ อายุพรรษายังไม่ครบห้าก็เป็นพระนวกะอยู่ พวกเราได้ มีโอกาสมาฝึกฝนอบรม คิดว่า เป็นเวลาหกวันนี้ ก็จะมี ท่านวิทยากร ในหลายรูปได้มาบรรยาย เพิ่มเติมกับหลักสูตรหรือเอกสาร ที่ทางคณะกรรมการดำเนินงาน ได้จัดให้ ครบทั้งสี่วิชา
ในการนี้เวลา สิบสามนาฬิกา ณ อุโบสถวัดสะชัยบ้านนาคู ตำบลหนองกุง อำเภอน้ำพอง จังหวัดขอนแก่น ขึ้น สิบห้า ค่ำ เดือน แปด ประกอบพิธีลงอุโบสถ นำโดยพระครูสิทธิสารโสพล เจ้าอาวาสวัดสะชัย เจ้าคณะอำเภอน้ำพอง ดอกเตอร์พระครูสุตตศาสนการ เจ้าอาวาสวัดพุทธเกษม รองเจ้าคณะอำเภอน้ำพอง คณะสงฆ์อำเภอน้ำพอง พร้อมด้วยพระนวกะ ฟังพระปาติโมกข์ โดยพระครูเกษมสมาจารย์ เจ้าอาวาสวัดศรีบุญเรือง พระผู้สวดพระปาติโมกข์